อ่ะโอเค เรามาดูข้อสอบข้อนี้นะครับ ข้อสอบข้อนี้เนี่ย ที่ผมโพสต์ไว้ในแฟนเพจเพราะว่าจริงๆแล้วคือ เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย แล้วก็ช่วงนี้คือผมก็จะพยายามเอาคำถามที่ส่งเข้ามาใน inbox เนี่ย เอามาทำเป็นคลิป <coughs> ความรู้แบ่งปันสำหรับข้อสอบข้อนี้เนี่ยเรามาดู ตัวคำสั่งของโจทย์นะเขาบอกว่า哪个选项的拼音写法正确啊哪个选项啊选项คือข้อเลือกตัวเลือก ตัวเลือกใดเนี่ย ที่ พินยิน的写法พินยินคือระบบพินยินใช่ไหมระบบการสะกดตัวอักษรจีน写法คือวิธีเขียน ตรงนี้คือเราต้องเน้นนะครับ วิธีเขียนครับ เขาต้องการรู้ว่าวิธีเขียนที่ถูกต้อง正确正确แปลว่าถูกต้อง รวมโจทย์ทั้งข้อเนี่ยเขาบอกว่า哪个选项的拼音写法正确ตัวเลือกใดที่มีวิธีการเขียนพินยินที่ถูกต้อง วิธีการเขียนที่พินยินที่ถูกต้องคืออะไรคือเรามาดู choice ครับ เราต้องเข้าใจวิธีการตั้ง choice ของเขาก่อนสังเกตนะ choice ทุกข้อเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกัน คือมีสระ ตัวนี้อยู่ ไม่อูก็ยู มีตัวนี้อยู่ อูกับยู ซึ่งวิธีกฎในการเขียนมันมี ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องรื้อพื้นฐาน อันนี้ผมตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าสอนคนที่ไม่ถนัดพินยินเลยความรู้พินยินน้อยมากผม จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีในการอธิบายระบบพินยิน โดยที่เรื่องนี้คุณมีความรู้แค่2เรื่องคือ1คือเรื่องของพยัญชนะ กับเรื่องของสระเดี่ยว R E O E U U สระเดี่ยว6ตัวถ้าคุณเข้าใจตรงนี้เนี่ย คือข้อนี้จะไม่ยากเลย ประการที่1ผมจะอธิบายจากสระก่อน สระเนี่ยออกเสียงอะไรบ้าง R E O E U U 6ตัวนี้ ตัว U วิธีออกเสียงนะ คือจริงๆแล้วผมอยากจะเขียนว่ายอยักษ์สระอูแล้วก็สระอีใส่พร้อมกันแต่ว่าระบบ พิมพ์ Word เนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมขอเขียนอย่างนี้U กับ E U กับ E แล้ว ควบเป็นออกเสียงทีเดียว วิธีออกเสียงนะทำปากกลมๆอย่างนี้ U ออกเสียงยอยักษ์นะ U เพราะว่าถ้าคุณเป็นออ่างกับวแหวนเนี่ยเสียงนี้มันจะไม่ค่อยออก เพราะฉะนั้น คำแนะนำผมคือยอยักษ์ครับ U เสียงจะสั่นๆนิดนึง U เวลาทำปากเหมือนคุณเป่าขลุ่ย คือเล่นดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ย ทำปากกลมๆแล้วก็เกรงไว้แล้วก็ยอยักษ์สระอูสระอีพร้อมกันยู ใน6ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ เข้ากับหลักการของการทำข้อสอบข้อข้างบนเนี่ยคือประการที่1จริงๆแล้วใน R E O E U U เนี่ย6ตัวนี้มีแค่2ตัวที่พ่วงเสียงสระอีในภาษาไทยอยู่ คือตัว e ตัวนี้ กับ u ตัวนี้เห็นไหมคือจริงๆแล้วมันแอบพ่วงเสียงสระอีอยู่ ตรงนี้แหละคือ พื้นฐานสำคัญ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับ พยัญชนะ ทั้งหมดที่ผมกำลังจะพูดถึง คือเวลาสอนพยัญชนะเนี่ย คือโอเคทุกคนก็เรียนมาพื้นฐานเดียวกันอ่ะคุณจะออกเสียงว่าเปอหรือปัว แล้วแต่เลยคนจีนบางคนเขาก็สอนคุณว่าปัวพัวโมฟัว แต่คนจีนบางคนก็สอนคุณว่าเปอเพอเมอเฟออันนี้แล้วแต่สำเนียงของจีนแต่ละที่ด้วยนะ แต่ทางเหนือเนี่ยเท่าที่ตลอดชีวิตที่ผมเจอมาเนี่ยถ้าเป็นโรงเรียนทางเหนือ ว่าตอนเด็กผมเรียนปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ ผมได้ยินเป็นโปโพโมฟัวมาตลอดเพิ่งจะมาเจอเปอร์เพอร์เมอเฟอร์ตอนไหนรู้ไหมตอนผมเรียนหนังสือที่กวางเจาครับ <laughs> ตอนโตแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือแต่มันโอเคมันไม่เป็นไรอ่ะเปอร์เพอร์เมอเฟอร์เตอ เตอเทอเนเลอ เกอเคอเฮอ คือ แถวแรกเนี่ยทำไมคือพยัญชนะผมแบ่งเป็น3แถว ปกติถ้าเราเรียนตามตำราเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบ่งแบบนี้ ไอ้วิธีแบ่งแบบเนี้ยผมออกแบบมาอันนี้ผมพูดได้เลยว่าผมออกแบบมาเพื่อสอนคนไทยครับ เพื่อสอนคนไทยเพราะคนไทยเราเนี่ยมันมีสระ มันเป็นภาษาที่แยกระหว่างพยัญชนะกับสระเนี่ยชัดเจนไม่ปนกัน สังเกตนะภาษาอื่นเนี่ย ใช้ A to Z เนี่ยเป็นได้ทั้งสระเป็นได้ทั้ง พยัญชนะจริงไหมแต่ในภาษาไทยเราเนี่ยแยก กอไก่ถึงฮอนกคู่เป็นพยัญชนะแล้วก็มีสระที่เขียนไม่เหมือนกับไม่ซ้ำกับพยัญชนะเลย เพราะฉะนั้นคือเสียงของเราเนี่ยหน่วยเสียงของเราเนี่ยมันเยอะมากละเอียดมาก ซึ่งมันจะใช้อธิบายเรื่องนี้ได้ครับ ดูนะ คือการที่ผมแบ่ง3ชุดเพราะว่าอย่างนี้ครับชุดแรกเนี่ยมันวิธีการออกเสียงมันใกล้เคียงกับภาษาไทยมากมันไม่ค่อยมีปัญหาครับ ตัวที่อยากจะเพิ่มเติมแค่ภาษาจีนไม่มีเสียงบอใบไม้มีแต่ปอปลา อันนี้ตัวแรกภาษาจีนมีแต่เสียงบอใบไม้ไม่มีแต่เสียงปอปลาไม่มีเสียงบอใบไม้ แล้วภาษาจีนเนี่ยมีแต่ต่อเต่าไม่มีดอเด็ก ใช่ไหม แล้วก็ตัวทอทหารเนี่ยใช้ตัวที เธอ ที่เหลือก็ปกติครับออกเสียงโปพัวมัวฟัวเตอเธอเนอเรือ เกอเคอเฮอ หรือเปอเพอเมอเฟอเตอเธอเนอเลอเกอเคอเฮอ พวกนี้ แถวแรกเนี่ยมันคือพยัญ เป็นพยัญชนะที่ไม่ค่อยมีปัญหาเป็นรูปทั่วไป เข้าใจง่ายคุณสามารถใช้แถวบนเนี่ยสะกดกับสระทุกตัวทั้ง6ตัว อันนี้พื้นฐานที่1นะ ทีนี้พอถึงแถวที่2มันเริ่มมีปัญหาละ ประการแรกเลย อันเนี้ยมันต้องอธิบายคนไทยเท่านั้น เพราะคนไทยเรา มีพยัญชนะเป็นจอจานชอช้างโซโซ ใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่าในภาษาจีนเนี่ยมันมีจอจานชอช้างโซโซอยู่3ชุดครับ เรียกว่ามันมี2กลุ่มใหญ่ แล้วกลุ่มหนึ่ง มี1ชุด อีกกลุ่มหนึ่งมี2ชุด คืออย่างนี้กลุ่มที่1 G 7 C ลองออกเสียงตามผมนะ G 7 C Z C S แล้วก็ถ้ามีตัว H เมื่อไหร่ คือเพิ่มเสียงกระดกลิ้นหรือม้วนลิ้น คุณจะเรียกกระดกลิ้นม้วนลิ้นยังไง แล้วแต่คุณ แต่หลักการก็คือยกลิ้นให้ลอยขึ้นมา อยู่กลางปาก ไม่ต้องถึงขนาดชนเพดานปากหรอก เป็นจื จื เสียงมันจะมีรอเรือหน่อยหนึ่ง จื จืชื่อชื่อ จืชื่อชื่อ อีกรอบนะ จีชีซี จืชื่อซือ จืชื่อชื่อ เห็นไหมครับ จริงๆแล้วมันแอบพ่วงสระอีครับ ประเด็นมันอยู่ที่สระอี จีชีซี ไอ้เรื่องนี้อธิบายฝรั่งไม่รู้เรื่องนะ ผมลองมาแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีสระอี <laughs> แค่นี้เอง แล้วผมสอนฝรั่งคุณเชื่อไหม ผมสอนฝรั่งที่เข้าใจภาษาไทย ผมใช้วิธีนี้สอนครับ ฝรั่งนี่ดีใจมากว่า โอ้โห คือถ้าเขารู้แต่ภาษาอังกฤษเนี่ย เขาเรียนเรื่องนี้คือเขาจะเข้าใจยากมาก คือต้องท่องอย่างเดียวเลย คือไม่มีความเข้าใจอยู่ในนั้น แต่พอบังเอิญเป็นฝรั่งที่รู้จักภาษาไทยบ้าง รู้กอไก่ถึงฮอนกคู่ รู้สระอะสระอา รู้สระอีสระอีเนี่ย เรียนเรื่องนี้ง่ายเลย อ่ะ จือซือซือ แล้วก็ จือ แล้วก็ ชื่อแล้วก็ชื่อ แล้วก็รือ เห็นไหมครับว่าพ่วงไหนที่มีสระอีเสียงสระอีพ่วงครับ คือ G C C ถูกต้องไหม พวกที่มีเสียงสระอีพ่วง เดี๋ยวผมปาดเป็นสีเขียวนะผมจะพิมพ์เป็นสีเขียว G C C มันมีสระอีพ่วง มันเป็นพยัญชนะที่พ่วงสระอีมาด้วย แล้วในสระเดี่ยว 6 ตัวเนี่ยมีตัวไหนที่พ่วงสระอีครับ แน่นอนก็ต้อง e ตัวนี้ แล้วก็ u ตัวนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีเสียงสระอีผสมอยู่ ถ้างั้นเข้าใจง่ายเลย ผมถามว่าระหว่างจอจานชอช้างโซโซชุดแรก G C C กับชุดที่2 จืซือซือและจืซือซือเนี่ย นี่คือ 2.1 อันนี้คือ 2.2 พวกที่เป็น 2 เนี่ย พวกไหนที่ใช้สะกดด้วยกันได้ครับ มันก็ต้องสะกดกับพวกเดียวกันสิ ใช่ไหม มันก็ต้องเป็น G ชี ชีมันต้องสะกดแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็น G กับ U รวมกันก็ต้องเป็น G ช ชใช่ไหมครับ คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ ในความเป็นจริงเวลาสะกดคือมันจะสะกดแบบนี้ G อ่ะ G แล้วก็ ช แล้วก็ ช แบบนี้ จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ แต่ใครก็ไม่รู้ไปออกกฎอันหนึ่งมาซึ่งการออกกฎอย่างนี้ work ไม่ work เราไม่วิจารณ์ เพราะว่าโลกพินยินเนี่ยเขาออกกฎมาแล้ว แล้วก็ใช้มาตั้งแต่ยุคแบบ 5060 แล้ว ระบบพินยินค่อนข้างใหม่นะ เกิดหลังสงครามโลกยุค 5060 คือเขาบอกว่าเวลาสะกดแบบนี้ G ช ชเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเขียนเป็นแบบนี้ครับ คุณละ2จุดที่อยู่บนหัวไว้ในฐานที่เข้าใจครับ เป็น G ช ชแบบนี้เพราะจริงๆแล้วตัว U ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ U จริงๆแล้วมันคือ U จริงๆแล้วมันคือ U เพียงแต่ว่าเป็น U ที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ถ้างั้นสบายเลย แปลว่า G T C ชุดเนี้ยมันสะกดกับ G T C ได้ สะกดได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าเวลาสะกดเนี่ยตัว U เนี่ยไม่ต้องใส่2จุด ถ้าข้างหน้าเป็น G T C ตัว U ที่ตามมาเนี่ยไม่ต้องใส่2จุด